มาอยู่เทิงรถกันแล้วค่ะพี่น้อง ขับรถออกมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้ะ ตอนเลิกงานกลับไปก็เก็บของฟ้าวๆ เนาะพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวขนของขึ้นรถค่ะ พอดีมีนางมีข้าวหุงไว้เมื่อวานนี่ก็มีเหลืออยู่ครึ่งหม้อ ก็ตักใส่ซุปเปอร์แวร์มา แล้วก็เจียวไข่โปะใส่มา ก็มานั่งกินเทิงรถนี่แหละพี่น้อง เจียวไข่ใส่น้ำปลาก็มานั่งกินเทิงรถเนี่ย สามีก็ต้องได้เปิดกระจกค่ะ ตะกี้หลับไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เมื่อย เมื่อยงาน ขับรถก็ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง เกือบ 4 ชั่วโมงอะนะคะ ขับมาอากาศก็ดีอยู่ค่ะ ตอนนี้อยู่เทิงเขา รถหลายค่ะพี่น้อง คนเข้ามาเที่ยวหลาย ทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งรถแคมปิ้ง ทั้งอิหยังเยอะแยะเลยค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเขื่อนเด้อ เห็นบ่น้อนี่เนาะ นี่มันเป็นเขื่อนเก็บน้ำ เขื่อนใหญ่เก็บน้ำ ข้างในนี่น้ำหลายพี่น้อง บ่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านี่เขื่อนนี่ น้ำเห็นบ่ พอลงต่ำออกไปฝั่งทางพู้นนะ มันจะเป็นน้ำตกที่ใหญ่ น้ำตกใหญ่ น้ำตกน้ำจากเขื่อนนี่แหละค่ะ อากาศก็ทรงแบบว่าบ่มีแดด แต่ว่าอากาศบ่ได้ครึ้มนะคะ มันแค่บ่มีแดดซื่อๆ โอ้ย ขอโทษขออภัย เมื่อยแฮงมื้อนี้พี่น้อง ปั่นเฮ็ดงาน แล่นเฮ็ดงานมื้อนี้ห้าห้องนะคะ แล้วก็เพราะว่าต้องฟ้าวกลับ มื้ออื่นไปเฮ็ดบัตร แล้วก็ต้องขับรถกลับมานี่ตอนแลง เฮ็ดบัตรแล้วก็ขับรถกลับมาเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งทางเมืองต่างๆ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ ตะกี้ผ่านเมืองไกลูมาก็หลับพี่น้อง หลับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง คาแต่หลับ กินข้าวอยู่เทิงรถแล้วก็หลับเลย
118 000
มื้อนี้ก้อนเมฆงามงามค่ะพี่น้อง <coughs> เบิ่งก้อนเมฆเถาะ งามบ่ หนูว่ามันงามดีเด้ คลาสสิกดี
2 millioner kroner. De to største beslagene
ธรรมชาติสบายตาดีค่ะ อันนี้เป็นเมืองเมืองหนึ่งค่ะ แต่ว่าอีนางจำบ่ได้แล้วว่าเมืองอิหยัง ถามสามีแล้วแหละ แต่ว่าก็ลืม <laughs> ชื่อมันเอิ้นยากโพดพี่น้อง คนออกมาย่างกันหลายค่ะ ช่วงหน้าร้อน เมืองนี่ที่เป็นเมืองที่เขาใส่เสื้อผ้าให้ต้นไม้น่ะพี่น้อง หนูเคยถ่ายให้เบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เบิ่งนะคนเขาออกมานั่งข้างนงข้างนอกกันย่างมาเล่นกันเต็มเลยพี่น้อง ช่วงหน้าร้อน อากาศดีคักค่ะมื้อนี้บ่หนาวบ่ร้อน นั่นน่ะต้นไม้ข้างหน้าน่ะพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> เขาใส่ต้นไม้ให้ เอ้ยเขาใส่เสื้อผ้าให้ดอกไม้เอ้ยให้ต้นไม้มันเหมือนกับมันเป็นผ้าถักเอาแล้วก็มาใส่ตอนแรกอีนางก็งงคือกันเนาะมาใส่ไว้เฮ็ดหยังหรือว่าย้านต้นไม้มันหนาว <laughs> หรือว่าใส่ไว้เพื่อเป็นสีสันสวยงามบ่ <laughs> แปลกตาดีจ้ะ มีท่าเรืออยู่ฝั่งทางพู้นฝั่งไกลๆพู้นน่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ท่าเรือท่าจอดเรือ เสียเงินเด้อค่ะบ่รู้คือกันว่าเสียรายปีหรือว่ารายเดือน สวัสดีจ้า สวัสดีอีกรอบนึง <laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย ขับรถ3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ สามีขับรถเร็วอยู่มื้อนี้กลับมาฮอดบ้านก็รถแคมปิ้งเก่าๆที่ว่าจอดอยู่ตรงนู้นก็หายหายไป สงสัยลูกชายแล้วเอาไปซ่อม เอาไปซ่อมจะไว้ไปแบบเอาไปซ่อมแบบว่าขับไปเอาโอ้ยเอาไป <laughs> เมื่อยพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งตื่นเต้น กลับเข้ามาในบ้าน เหมือนบรรยากาศตอนมานอร์เวย์ใหม่ๆเลยพี่น้องเข้ามาในบ้านกินหอมในบ้านหอมใหม่ อากาศดีค่ะ ข้างนอก ข้างนอกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างนอกไปเบิ่งต้นมันฝรั่งหญ้าเยอะขึ้นเต็มเลยพี่น้องรถสงสัยรถตัดหญ้าอัตโนมัติมันบ่ทำงานโอ้ยกลับมาฮอดบ้านรู้สึกสดชื่นพี่น้อง บรรยากาศอยู่บ้านบ่หนาวบ่ร้อน อากาศดีค่ะ เบิ่งเถอะหญ้าขึ้นเต็มเลยไอ้รถตัดหญ้ามันบ่ทำงานเว้ยมันเป็นหยังบ่ทำงานวะเนี่ยมันจะมีรถตัดหญ้าอัตโนมัติ มันบ่ทำงาน Why this not working, love? Not working? อ่านี่นี่ดอกไม้ข่อย <laughs> พี่น้องเบิ่งดอกไม้ข่อย
There's something wrong with the line. Yeah.
เบิ่งดอกไม้นี่ดอกไม้ที่ปลูก นี่บานแล้ว โอ้ยเบิ่งต้นแตงโมข่อยมันก็อยู่รอดปลอดภัยอยู่เด้แต่ว่าคงสิบ่ได้กินหน่วยดอกป๊าดเบิ่งทอนตะวันข่อยพี่น้องเพีย <laughs> เบิ่งดอก เบิ่งต้นทานตะวันข่อยพี่น้อง พี่น้อง ต้นใหญ่ละดอกกำลังจะออกเด้อนั่นน่ะ เป็นหยังต้นนั้นคือตายวะ ต้นทานตะวันข่อยต้นบักใหญ่หนึ่ง บัดเวลาเขาปลูกขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่น ต้นน้อยๆออกดอกบานบักใหญ่หนึ่ง นี่สตรอเบอรี่ข่อยพี่น้อง สตรอเบอรี่ พริก พริก โอ้ย พริก ก็ยังสิรอดให้อยู่เนาะ พริกเนาะ อากาศมันร้อนขึ้นพี่น้อง พริกมันก็เลยรอด เบิ่งสตรอเบอรี่ข่อย เดี๋ยวสักหน่อยสิรดน้ำก่อน เพีย สตรอเบอรี่ เพีย หน่วยสตรอเบอรี่ ไปกินอยู่ สามีตัดหญ้าจ้ะ เพีย สตรอเบอรี่ ปลูกไว้บ่ทัน คนบ่ได้อยู่กินพี่น้อง ตัวทาสมันมากินเบิด <laughs> ทั้งทาสทั้งนก มากินสตรอเบอรี่ข่อยพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย คนปลูกบ่ได้กิน เพีย หน่วยใหญ่อยู่เด้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยมันพี่น้อง โอ้ย เบิ่งต้นแตงโมข่อย หน่วยนั่นน่ะ มันแม่นหน่วยคือมันแม่นดอกมันเนี่ย ออกอยู่เด้อ ออกอยู่เด้อ คือดกแท้ เบิ่งหญ้าเถอะ อีพ่ออีแม่เอ้ย หญ้า หญ้าหลายคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันฝรั่งที่ข่อยปลูกไว้พี่น้อง สตรอเบอรี่อะ หวาน ได้กินหน่วยเดียว <laughs> อันนี้สุกเต็มต้นแล้วพี่น้อง เพีย สุกเต็มต้นเลย ป๊าด แดงจึ่งขึ่งอยู่ เอิ้นหน่วยหยังเด้อเนี่ย อันนี้ก็หน่วยดำๆ เอิ้นหน่วยหยังด้วยเนี่ย พี่น้อง เต็มต้นเลย เดี๋ยวสิเก็บไปไว้กิน เอิ้นหน่วยหยังดุ อันนี้ต้นแอปเปิลข่อยเด้เนี่ย หญ้าขึ้นเต็มเลย เบิ่งมันฝรั่งออกดอกแล้ว ต้นแอปเปิล มันบักยมฝรั่ง พี่น้องเบิ่งมันฝรั่งข่อยพี่น้อง โอ้ย หญ้ามันก็หลายโพดเนาะสู แครอทก็เป็นหัวแล้วเด้เนี่ยนะ เห็นบ่ แครอท หัวใหญ่ยังวะ พี่น้อง เพีย แครอท ลองดึงเบิ่งบ่พี่น้อง แครอทแหม เบิ่งถั่วมันฝรั่ง อันนี้ต้นแรดิชเด้เนี่ย มันใหญ่แล้วใหญ่อีกอยู่ เพีย บ่น่าเชื่อเลยกลับมาบ้านรอบนี้ พี่น้องหญ้าขึ้นบักอย่างคักเลย เบิ่งต้นแครอทข่อย ข่อยสิลองเบิ่งแครอทข่อยเด้อ มันเป็นหัว มันเป็นหัวแล้วแหละ แต่บ่รู้ว่าหัวมันใหญ่หรือยัง อุ๊ย หัวใหญ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวดึงเบิ่งก่อน เห็นหัวแครอทบ่ จักหัวดูเนี่ย พี่น้อง อุ้ย แครอทข่อย <laughs> แครอทข่อย พี่น้อง โอ้ย มันหญ้ามันหลายตายแม่มันแท้ โอ้ ขอโทษขออภัย เว้าบ่ม่วนเด้ ผู้สาวอิหยังวะ <laughs> พี่น้อง เบิ่งบ่ออกแล้ว จักอันไหนหญ้า อันไหนผัก อันไหนหญ้า โอ้ย หัวใหญ่อยู่เด้อ จะว่าก็ไป ซุมเจ้า ซุมเจ้าเดาดาก ดึงจั่งใดวะ โอ้ ขาดซ้ำ มานี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยดึงพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมานี่ ดึงมาแล้วพี่น้อง นี่ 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 แครอท แครอท หัวป้อมๆ สั้นๆ คือคนปลูกแต่ละพี่น้อง <laughs> เบิ่งเถอะ <laughs> ต้นบักใหญ่หนึ่ง ทำไมมันคือบ่ยาว ทำไมมันคือบ่ยาวลงไป หรือว่าดินมันแข็ง มันยาวลงไปบ่ได้นี่ มันแตกนี่ เห็นบ่พี่น้อง มันใหญ่โพด มันแตก เนี่ย ดิน นึกว่าดินมันแข็ง ดินมันมีแต่หินเว้ย เดี๋ยว อันนี้แครอทมันบ่ เราก็จะมาเบิ่งมันบัดทีนี้ มาเบิ่งมันกัน มันใหญ่ส่ำใดแล้ว แค่พี่น้องมัน โอ้ โอ้ ได้หลายหัวอยู่ตัวนี้ มันยังบ่ทันใหญ่ส่ำใดดอก นี่ แต่ก็พอกินอยู่นี่ มันฝรั่ง พี่น้อง เลิศซะแม่นแต่นเลย จ้ะ มันยังใหญ่ได้อีกเด้เด้ จ้ะ พี่น้อง ได้กินอยู่ ได้กินอยู่ มีเท่านี้บ่ <laughs> มีจักหัววะ มันยังใหญ่ได้อีก เอาไว้ก่อนจักหน่อย เอาไว้อีก เปิด นี่ฮากมันบ่เนี่ย คือหลายแท้ รากมันน่ะ ต้นบักยังใหญ่ได้หัวส่ำนี่ <laughs> พี่น้อง แครอทกับมันฝรั่ง เดี๋ยวไปเสียบน้ำก่อน เสียบน้ำหดก่อน จักหน่อย น้ำลงเป็นตาเสียบได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำลงคัก สายยางคือไปแนวนั้นวะ พี่น้อง ระหว่างสามีตัดหญ้า เดี๋ยวสิพามาเก็บหน่วยอันนี้กิน ป๊าด ดกเต็มต้นเลยพี่น้อง เพีย เพีย เก็บไป เก็บไปกิน โอ้ย หามึงเลย พี่น้อง สิให้เบิ่งผลผลิต โอ้ย เหี่ย หาง <laughs> ดีใจหลายได้ผลผลิต ปีหน้าเอาใหม่ ปีนี้ปลูกแล้วก็บ่ได้อยู่ดูแลพี่น้อง ไปกูน เพียวพี่น้อง เอ้ย เลิศจะมันแต่นเลยค่ะ พี่น้อง แครอท มันฝรั่ง กระเทียม เห็นบ่เป็นหัวแล้ว กระเทียม เก็บออกมา หญ้ามันหลายพี่น้อง กระเทียมปีนี้ปลูกแค่นี้ เพราะว่าทดลองปลูกเบิ่ง เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ คันว่าปีหน้าบ่ได้ไปกูน เดี๋ยวสิเฮ็ดซุ้มใหม่พี่น้อง เบิ่งแครอทข่อย โอ้ย หงิกๆ งอๆ โอ้ย ป้อมๆ ปานว่าคือคนปลูกแท้ล่ะพี่น้อง <laughs> ที่จริงมันจะต้องมุดดินลงไปยาวกว่านี้เด้ แสดงว่าดินมันแข็ง มันมีแต่หินน่ะพี่น้อง มันก็เลยไปได้แค่นี้ ผลผลิตเลิศซะแม่นแต่นเลยค่ะ ดีใจหลาย ตื่นเต้น <laughs> ปลูกเองพี่น้อง ทีนี้ก็จะได้กินผักปลูกเองแล้วพี่นี่ มันฝรั่งนี่ต้องรออีก รออีกจักหน่อยหนึ่ง มันยังหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่บ่ มันยังหน่วยใหญ่บ่เท่าใด ต้องรอก่อน เห็นบ่พี่น้อง เลิศซะแม่นแต่นเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ พามานั่งรถกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอีนางก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาด เพราะว่ามื้ออื่นก็จะไปเฮ็ดบัตรใหม่ บัตรได้วีซ่าแต่งงานแล้วเนาะ ก็จะไปถ่ายบัตรใหม่ ไปเฮ็ดบัตรใหม่จ้ะ ก็มื้ออื่นก็คงจะนอนตื่นสวยสักหน่อย เพราะว่าเมื่อย มื้อนี้เมื่อย ตอนนี้ก็จักทุ่มแล้ว ทุ่มกว่า 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะดูดฝุ่น แล้วก็เหลือซักผ้าอีกสองรอบ ก็จะซักไว้เลย มื้ออื่นตื่นมาก็ไปโวส ไปเมืองโวส 11 โมง เสร็จจากเมืองโวสก็คงจะเลยไปกูนเลย บ่กลับมาบ้านนะคะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอนาคตไทยนอร์เวย์เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย